สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้นะฮะตื่นมาก็มีข่าวน่าตื่นตาตื่นใจอีกแล้วนะครับ เมื่อสิงห์บลูเชลซีครับตอนนี้มีข่าวว่าเสี่ยท็อดด์ โบลี่เนี่ยไปตามจีบหลุยส์คัมโปสนะครับจะเอามานั่งแท่นผอ.หรือว่าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่สักหน่อยนะครับแถมปัจจุบันครับหลุยส์คัมโปสเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่นะครับมาฟังกันหน่อยนะครับ สิงห์บลูเชลซีก็เป็นข่าวว่าได้ติดต่อไปหาหลุยส์คัมโปสครับที่ปรึกษาด้านกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงให้มารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซะแล้วนะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก The Times นะครับบอกว่าเสี่ยท็อดด์ โบลี่เนี่ยแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากครับกับโครงสร้างการบริหารสโมสรณปัจจุบันและสื่อเนี่ยก็บอกว่ามีการติดต่อไปหาหลุยส์คัมโปสครับซึ่งทำหน้าที่ที่ปรึกษาด้านกีฬาให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ให้มารับงานผู้อำนวยการกีฬานะครับในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซะงั้นนะครับ ผลงานของหลุยส์คัมโปสครับตั้งแต่ปลายซีซั่นที่ผ่านมาครับจนถึงฤดูกาลใหม่นี้ในช่วงหน้าร้อนตลาดซื้อขายครับเป็นที่ประจักษ์และได้รับคำชมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการโน้มน้าวให้คลียันเอ็มบัปเป้ต่อสัญญาใหม่ออกไปได้นอกจากนั้นครับยังมีการจัดการเสริมทัพรวมไปถึงการปล่อยส่วนเกินแบบที่สโมสรดังของฝรั่งเศสเนี่ยต้องการด้วยนะครับทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับทีมเงินถุงเงินถังแล้วมันเลยส่งผลให้เสี่ยท็อดด์ โบลี่ครับเล็งเห็นความสามารถและต้องการดึงตัวเขาเนี่ยมาทำงานให้กับตนเองโดยสื่ออังกฤษเนี่ยก็บอกว่ามีการติดต่อไปแล้วบางส่วนนะครับในตอนนี้ แม้จะมีความเป็นไปได้เพราะตอนนี้คัมโปสครับรับหน้าที่ทำงานให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เซลตาบิโก้แต่ทางสื่อฝรั่งเศสมองว่ายอดทีมจากลีกเอิงก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงครับคงไม่ยอมปล่อยแน่ๆเพราะสโมสรดังจากปารีสเนี่ยกับเชลซีน่ะมีแนวโน้มที่จะล่านักเตะรายเดียวกันก็คือคนเดียวกันในอนาคตรวมไปถึงสถานะต่างๆทั้งการแข่งขันและการเงินที่ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงในเวทียุโรปด้วยนะครับอาจจะไม่ปล่อยให้เชลซีก็เป็นได้สำหรับหลุยส์คัมโปสนะครับอือ เสี่ยท็อดด์ โบลี่นี่แสบจริงๆนะครับติดต่อไปแล้วนะครับเหมือนว่าอยากได้เขาเนี่ยมาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของเชลซีนะครับเห็นผลงานดีหน่อยจะเอามาเลยสำหรับท็อดด์ โบลี่นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ